สวัสดีครับ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาและบารมีอันสูงส่ง หากท่านได้เข้ามาฟังคำทำนายนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คลื่นจักรวาลได้เลือกให้คุณได้มาเจอคำทำนายนี้ ในห้วงเวลาที่จิตใจของคุณกำลังต้องการคำตอบ ต้องการความหวัง และต้องการแสงสว่างบางอย่างมานำทาง เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เป็นช่วงเวลาที่พลังดวงดาวกำลังเคลื่อนตัวสำคัญ โดยเฉพาะกับชาวราศีสิงห์ ผู้ที่มีธาตุไฟแห่งผู้นำ มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีศักดิ์ศรี และมีพลังบารมีติดตัวมาแต่กำเนิด คลิปนี้ไม่ใช่เพียงการดูดวง แต่เป็นการเชื่อมจิต เชื่อมพลัง เชื่อมศรัทธาระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง เพื่อปลุกดวงแท้ของคุณให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง คำทำนายทั้งหมดในคลิปนี้ได้ถูกรวบรวมและกลั่นกรองจากแนวทางโหราศาสตร์ไทย ผสานพลังคำพยากรณ์จากครูบาอาจารย์ และหมอดูชื่อดังหลายสำนัก ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของอาจารย์ลักษณ์ฟันธง ที่เน้นเรื่องจังหวะชีวิตและชะตาฟ้า ความแม่นยำของหมอช้างทศพรศรีตุลา ที่ชี้ชัดเรื่องดวงดาวการเงินและการงาน รวมทั้งนิมิตและพลังจิตจากสายธรรมของหลวงปู่มหาศิลา และเสียงกระซิบจากญาณลึกในแนวทางของหมอปลายพรายกระซิบ ทุกถ้อยคำไม่ได้ถูกพูดขึ้นมาเพื่อให้ตื่นเต้นเกินจริง แต่พูดขึ้นมาเพื่อให้คุณฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าโดน และรู้สึกว่าดวงของคุณกำลังถูกเปิดอีกครั้ง ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำทำนายในรายละเอียด ขอให้ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ทุกท่านตั้งสติ หยุดความวุ่นวายในใจไว้ชั่วขณะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกช้าๆ เปิดใจให้กว้าง และฟังด้วยจิตที่สงบ เพราะสิ่งที่กำลังจะได้ยินต่อจากนี้ คือพลังของศรัทธาและความหวังที่ถูกส่งตรงมาถึงคุณ เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนแห่งการทบทวนและการตั้งหลักใหม่ หลายคนที่ผ่านมาอาจเหนื่อย อาจท้อ อาจรู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็ยังไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ดวงของชาวราศีสิงห์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อยอมแพ้ พลังดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของคุณกำลังส่งสัญญาณให้คุณลุกขึ้นมายืนในจุดที่ควรยืนอีกครั้ง ในช่วงต้นเดือน พลังกรรมเก่าและภาระจากอดีตอาจยังตามมาทวงถาม ทำให้ใจคุณสั่นไหว เกิดคำถามกับตัวเองว่าเดินมาถูกทางหรือไม่ แต่ขอให้รู้ว่านี่คือบททดสอบไม่ใช่บทลงโทษ จักรวาลกำลังคัดกรองความตั้งใจที่แท้จริงของคุณ หากคุณยังมีศรัทธาในตัวเอง ยังไม่ทอดทิ้งความดี ดวงจะไม่ทอดทิ้งคุณอย่างแน่นอน และเพื่อเสริมพลังดวงในช่วงนี้ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานตามคำกล่าวต่อไปนี้ในใจ หรือกล่าวออกมาพร้อมกันกับผมก็ได้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานณเวลานี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ โปรดเมตตาเปิดทางชีวิต แก้ดวงที่ติดขัด แก้กรรมที่เป็นอุปสรรค หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอให้กรรมหนักผ่อนเป็นเบา กรรมเบาผ่อนเป็นหาย ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบแต่ทางสว่าง มีสติ มีปัญญา มีทางออกในทุกปัญหา และขอให้ตั้งจิตอธิษฐานต่อเนื่องเพื่อเปิดดวงเปิดบุญของตนเอง ข้าพเจ้าขอเปิดรับบุญใหม่ เปิดรับโชคใหม่ เปิดรับโอกาสใหม่ในชีวิต ขอให้การงานมั่นคง การเงินไหลมาเทมา ความรักอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ หากมีสิ่งใดที่คู่ควรกับข้าพเจ้า ขอให้ได้พบเจอในเวลาที่เหมาะสม หากมีสิ่งใดที่ไม่ใช่ ขอให้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตโดยง่ายดาย ขอให้ข้าพเจ้ามีกำลังใจ มีพลังศรัทธา และมีแสงนำทางตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้และตลอดไป หลังจากตั้งจิตอธิษฐานแล้ว ขอให้คุณรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่กำลังเคลื่อนอยู่รอบตัวคุณ นั่นคือการเชื่อมจิตระหว่างผู้ให้คำทำนายและผู้รับฟัง ดวงของชาวราศีสิงห์ในคลิปนี้จะถูกเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา ทั้งเรื่องการงานที่จะมีจังหวะขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลง เรื่องการเงินที่ต้องรู้จักวางแผนและเลือกทางที่ถูกต้อง เรื่องความรักที่บางคนกำลังจะได้คำตอบที่ชัดเจน และเรื่องสุขภาพที่ไม่ควรมองข้ามแม้แต่สัญญาณเล็กน้อย ดวงจะดีหรือจะร่วง ทุกอย่างมีเหตุและมีทางแก้ ซึ่งคุณจะได้ฟังครบทั้งหมดในคลิปนี้ ขอให้คุณฟังให้จบ เพราะบางประโยค บางคำ อาจเป็นคำที่จักรวาลตั้งใจส่งมาให้คุณโดยเฉพาะ และหากคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้มีพลัง มีความหมายกับชีวิตของคุณ ขอให้ช่วยกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดบุญ และส่งต่อพลังศรัทธาให้กับผู้ที่ควรได้รับเช่นเดียวกับคุณ ขอให้ชีวิตของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ทุกท่าน พบแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ และความร่ำรวยทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในใจ และสุดท้ายนี้ หากคุณพร้อมรับคำทำนายทั้งหมด พิมพ์คำว่าสาธุลงในคอมเมนต์ เพื่อยืนยันพลังศรัทธา และให้คำทำนายนี้เกิดผลเป็นจริงกับคุณในเร็ววัน แล้วเราจะไปดูดวงราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปพร้อมกันตั้งแต่วินาทีนี้ครับ
ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวค่อยๆ คลี่คลายจากความตึงเครียดในเดือนก่อนหน้า เข้าสู่จังหวะของการตั้งหลัก ฟื้นพลัง และมองเห็นทิศทางชีวิตชัดเจนขึ้น แม้จะยังไม่ใช่เดือนที่ทุกอย่างราบรื่นแบบไร้อุปสรรค แต่เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์จะเริ่มเข้าใจเกมชีวิตมากขึ้น เข้าใจว่าควรเดินหน้าเมื่อไหร่ ควรถอยเมื่อไหร่ และควรเก็บแรงไว้ใช้ในจังหวะใด ความเป็นผู้นำในตัวคุณจะถูกทดสอบผ่านสถานการณ์จริง และถ้าคุณใช้สติแทนอารมณ์ ดวงเดือนนี้จะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด ในเรื่องการงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงสำคัญของการปรับบทบาท หน้าที่หรือแนวทางการทำงาน บางคนอาจรู้สึกว่างานที่ทำอยู่เริ่มหนักขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ผลตอบแทนอย่างไม่ชัดเจน สิ่งนี้ไม่ใช่สัญญาณร้าย แต่เป็นช่วงที่ดวงกำลังสร้างฐาน หากคุณเป็นคนทำงานประจำ จะมีผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานจับตามองผลงานของคุณอย่างใกล้ชิด ทุกการตัดสินใจและท่าทีของคุณในเดือนนี้จะถูกนำไปประเมินในระยะยาว หากคุณกำลังมองหางานใหม่ หรือคิดเปลี่ยนงาน กุมภาพันธ์จะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่สุดในการตัดสินใจแบบฉับไว ควรรอข่าวให้ชัด รอเงื่อนไขให้ครบ แล้วค่อยขยับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีแนวโน้มได้แนวคิดใหม่ หรือช่องทางใหม่จากการพูดคุยกับคนใกล้ตัว แต่ยังต้องค่อยเป็นค่อยไป อย่าลงทุนด้วยอารมณ์หรือความมั่นใจเกินพอดี ด้านการเงินในเดือนนี้อยู่ในลักษณะของเงินหมุนมากกว่าเงินก้อน รายรับมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่รายจ่ายก็ออกแทบจะพร้อมกัน ส่วนใหญ่จะเป็นค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นเรื่องครอบครัว สุขภาพ การซ่อมแซม หรือภาระที่ค้างมาจากก่อนหน้า ชาวราศีสิงห์ควรระวังการใช้เงินเพื่อรักษาภาพลักษณ์หรือศักดิ์ศรี เพราะเดือนนี้ดวงการเงินไม่เหมาะกับการอวดหรือแข่งขันกับใคร หากรู้จักประหยัดในสิ่งที่ไม่จำเป็น จะช่วยให้ปลายเดือนยังพอมีเงินเหลือเก็บ สำหรับบางคนจะมีโอกาสได้เงินจากงานเสริม งานพิเศษ หรือรายได้ที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อน แต่จำนวนอาจไม่สูงนัก เป็นเงินที่มาเพื่อประคองมากกว่ามาเพื่อร่ำรวย ความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นช่วงของการทบทวนหัวใจ คนที่มีคู่แล้วจะเริ่มมองความสัมพันธ์ในมุมที่จริงจังขึ้น บางคู่ต้องพูดคุยกันตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอนาคต เรื่องเงิน เรื่องเวลา หรือบทบาทของกันและกัน หากหลีกเลี่ยงการคุย ความอึดอัดจะสะสมจนกลายเป็นระยะห่าง แต่ถ้ากล้าพูดด้วยความจริงใจ ความสัมพันธ์จะกลับมาแน่นแฟ้นกว่าเดิม สำหรับคนโสด มีเกณฑ์ได้เจอคนที่เข้ามาจากการทำงานหรือการติดต่อเรื่องผลประโยชน์ก่อน แล้วค่อยพัฒนาเป็นความรู้สึก แต่ดวงยังไม่สนับสนุนให้ทุ่มเทเร็วเกินไป ควรดูใจ ดูเวลา และดูการกระทำให้ชัดก่อนเปิดใจเต็มร้อย
สุขภาพในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์ควรใส่ใจเรื่องความเครียด ความดัน และอาการที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ ระบบไหลเวียนเลือด รวมถึงอาการปวดเมื่อยจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หลายคนใช้พลังชีวิตไปกับงานและความรับผิดชอบจนลืมดูแลตัวเอง เดือนนี้ร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณเตือน หากฝืนต่อไปอาจลุกลามเป็นปัญหาเรื้อรังได้ การนอนให้พอ การลดอาหารหนัก และการหาเวลาสงบใจวันละเล็กน้อย จะช่วยให้พลังชีวิตกลับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในด้านโชคลาภในเดือนนี้ ไม่ใช่จังหวะของโชคใหญ่แบบฟลุกฟลุกแต่เป็นโชคจากความพยายามและความสัมพันธ์ คนที่เคยช่วยเหลือคุณไว้ก่อนหน้าอาจยื่นโอกาสบางอย่างกลับมาให้คุณ หรือการตัดสินใจที่รอบคอบจะพาคุณหลีกเลี่ยงความเสียหายได้ ถือเป็นโชคในรูปแบบของการรอดพ้นมากกว่าการได้มา หากคิดเสี่ยงดวง ควรเสี่ยงแต่พอดี อย่าหวังเกินกำลัง เพราะดวงดาวยังไม่หนุนให้เล่นใหญ่ในเดือนนี้ สำหรับการเสริมดวงและเสริมพลังชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีสิงห์ควรเริ่มจากการปรับจิตใจให้สงบ ลดความใจร้อน และลดการยึดติดกับคำว่าแพ้หรือชนะ การทำบุญที่เหมาะกับเดือนนี้ คือการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า เช่นผู้ป่วย ผู้ยากไร้ หรือสัตว์จรจัด จะช่วยปรับพลังกรรมให้เบาลง ควรหมั่นสวดมนต์หรือกล่าวคำอธิษฐานด้วยใจนิ่ง ๆ ในช่วงเช้าหรือก่อนนอน เพื่อเชื่อมพลังใจของตนเองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ หากทำได้สม่ำเสมอ จะรู้สึกว่าชีวิตค่อยๆ เบาขึ้น ทางออกเริ่มชัดขึ้น และพลังบารมีในตัวคุณจะกลับมาเปล่งประกายอีกครั้งในไม่ช้า โดยรวมแล้ว กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนแห่งการตั้งหลักและฟื้นพลังของชาวราศีสิงห์ หากคุณไม่เร่ง ไม่ฝืน และไม่หลงกับอารมณ์ ดวงเดือนนี้จะพาคุณผ่านบททดสอบไปอย่างสง่างาม และปูทางไปสู่จังหวะที่ดีกว่าในเดือนถัดไปอย่างแน่นอน
ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคนเกิดราศีสิงห์ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษจริงๆ ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว แต่จะเป็นลักษณะจุดเปราะบางที่ซ่อนอยู่ในหลายด้าน และถ้าคุณเผลอใช้อารมณ์นำทาง หรือปล่อยให้ความมั่นใจกลายเป็นความดื้อ ดวงเดือนนี้จะพาคุณเหนื่อยมากกว่าที่ควร แต่ถ้าคุณรู้ทัน ตั้งรับเป็น แล้ววางเกมให้ถูก เดือนนี้จะกลายเป็นเดือนที่คุณแข็งแกร่งขึ้น เหมือนสิงห์ที่ผ่านสนามรบ แล้วกลับมาเป็นผู้นำที่นิ่งและสง่างามกว่าเดิม ด้านแรกที่ต้องระวังหนักที่สุดคือดวงด้านการงาน โดยเฉพาะเรื่องคำพูด การวางตัว และการรับปากเกินกำลัง ชาวราศีสิงห์มักเป็นคนทำงานเก่ง กล้าตัดสินใจ และมีภาพลักษณ์ของคนที่พึ่งพาได้ ทำให้ช่วงเดือนนี้คุณจะถูกโยนงาน ถูกฝากความหวัง หรือถูกคาดหวังมากกว่าปกติ ปัญหาคือถ้าคุณรับทุกอย่างไว้คนเดียว คุณจะเริ่มล้า และหลุดมาตรฐานที่เคยทำได้ดี จนกลายเป็นจุดให้คนอื่นจับผิด หรือทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจว่าคุณเริ่มไม่ไหว
วิธีรับมือคือ คุณต้องจัดลำดับงานให้ชัด ตั้งขอบเขตให้เป็น ไม่จำเป็นต้องพูดว่าไม่ทำ แต่ให้พูดว่า ขอเวลา ขอข้อมูลเพิ่ม หรือขอจัดลำดับก่อน การเลื่อนการตอบรับออกไปเพียงนิด จะช่วยให้คุณมีพื้นที่คิด และลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจเร็วเกินไป อีกเรื่องที่ต้องระวังคือการปะทะกับคนที่อีโก้แรงพอๆกัน เดือนนี้มีเกณฑ์เจอคนประเภทไม่ยอมใคร หรือชอบท้าทายอำนาจ ถ้าคุณเผลอเล่นเกมอารมณ์ จะเสียงานเสียเครดิตโดยไม่จำเป็น ทางที่ดีที่สุดคือเอาผลงานพูดแทนคำเถียง ใช้ความนิ่งกดเกม และทุกอย่างจะเข้าทางคุณเอง ด้านการเงิน สิ่งที่ต้องระวังคือรายจ่ายที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว และการตัดสินใจใช้เงินเพื่อแก้ความเครียด คนราศีสิงห์เวลาเหนื่อยหรือกดดัน มักใช้การซื้อของ การเลี้ยงคน หรือการใช้เงินเพื่อรักษาหน้าเป็นการปลอบใจตัวเอง ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินหมุนเร็ว ถ้าคุณใช้แบบไม่คิด จะรู้สึกเหมือนหาเท่าไหร่ก็ไม่พอ และปลายเดือนอาจสะดุดได้ จุดเสี่ยงอีกอย่างคือการให้ยืมเงิน หรือเข้าไปค้ำประกันแทนคนอื่น เพราะด้วยความใจใหญ่และความเชื่อใจคน คุณอาจเผลอช่วยแบบเกินพอดี แล้วกลายเป็นภาระกลับมาที่คุณ วิธีรับมือคือทำบัญชีรายจ่ายแบบง่ายๆ แค่แยกจำเป็นกับอยากได้ และตั้งกติกากับตัวเองว่า เงินก้อนหนึ่งต้องกันไว้ก่อนเสมอ รวมถึงถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือด้านเงิน ให้ใช้หลักฐานและสัญญาเป็นตัวตั้ง อย่าใช้ความสงสารเป็นตัวตัดสิน แล้วคุณจะรอดแบบไม่ต้องปวดใจภายหลัง ด้านความรัก สิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์ขึ้นลง ความหงุดหงิดสะสม และการพูดแรงโดยไม่ตั้งใจ คนราศีสิงห์เป็นคนรักจริง ทุ่มจริง แต่ก็ตรงและแรงได้เหมือนกัน เดือนนี้ถ้าคุณเครียดจากงานหรือเงิน แล้วเอาความกดดันไปลงกับคนรัก จะเกิดการกระทบกระทั่งง่ายมาก โดยเฉพาะเรื่องเวลา ความใส่ใจ และความคาดหวังที่ไม่ถูกพูดออกมาตรงๆ อีกจุดที่ต้องระวังคือความหึงหวง หรือความไม่มั่นใจบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แม้ภายนอกคุณดูมั่นใจ แต่บางครั้งคุณต้องการการยืนยันจากคนรักมากกว่าที่คุณยอมรับ วิธีรับมือคือ อย่าปล่อยให้ความเงียบเป็นการลงโทษกัน ให้คุยกันด้วยเหตุผลและเวลาที่ใจเย็น หากมีเรื่องที่คาใจ ให้พูดแบบ ฉันรู้สึก มากกว่า เธอเป็น เพราะคำพูดแบบกล่าวหา จะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับคนโสด ต้องระวังการตกหลุมรักเร็ว เพราะคำพูดหวาน หรือความตื่นเต้นช่วงแรก เดือนนี้มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาเร็ว ออกเร็ว หรือมีสถานะไม่ชัด วิธีรับมือคือดูการกระทำมากกว่าคำพูด ค่อยๆรู้จัก ค่อยๆวางใจ แล้วคุณจะไม่เสียเวลา และไม่เสียศักดิ์ศรีของหัวใจ ด้านสุขภาพ เป็นอีกด้านที่ต้องระวังมากในเดือนนี้ โดยเฉพาะสุขภาพที่เกี่ยวกับความเครียด การพักผ่อนไม่พอ ระบบหัวใจ ความดัน และอาการปวดหัว ปวดต้นคอ ไหล่ หลัง จากการนั่งทำงาน หรือที่มากเกินไป คนราศีสิงห์มักเป็นคนสู้และฝืนเก่งมาก แต่เดือนนี้ถ้าฝืนต่อเนื่อง ร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณแบบชัดเจน เช่นใจสั่น เหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ หรืออารมณ์แปรปรวน วิธีรับมือคือ จัดเวลานอนให้เป็นเวลา ลดคาเฟอีนช่วงบ่าย เลี่ยงอาหารหนักตอนดึก และหาเวลาขยับร่างกายเบาๆ สม่ำเสมอ การเดินเร็ววันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือยืดเหยียดตอนเช้าจะช่วยได้มาก แล้วถ้ามีอาการผิดปกติอย่ารอ ให้ตรวจให้ชัด เพราะการรู้เร็วแก้เร็ว จะทำให้เดือนนี้ผ่านไปแบบปลอดภัย ด้านโชคลาภสิ่งที่ต้องระวังคือการเสี่ยงเกินตัว และการเชื่อคนชวนลงทุน ชวนเล่น หรือชวนทำกำไรเร็ว เดือนนี้ดวงโชคของคุณมาแบบพอมี แต่ไม่ได้มาแบบทุ่มหนักแล้วรวยทันที ความเสี่ยงคือถ้าคุณหวังทางลัด คุณอาจเจอการหลอกลวง หรือการตัดสินใจที่พลาดเพราะความโลภ วิธีรับมือคือ ถ้าจะเสี่ยงให้เสี่ยงแบบพอดี แล้วให้ยึดหลักว่าเงินที่เอาไปเสี่ยงต้องเป็นเงินเย็น ไม่กระทบชีวิตประจำวัน และควรเลี่ยงการลงนามเอกสาร หรือข้อตกลงสำคัญแบบรีบๆ เพราะเดือนนี้มีเกณฑ์พลาดจากรายละเอียดเล็ก ๆ ที่คุณมองข้าม นอกจากเรื่องต่างๆ ข้างต้นแล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์ต้องระวังเป็นพิเศษตลอดเดือนนี้ คือการรักษาศักดิ์ศรีจนกลายเป็นความกดดันต่อตัวเอง คุณเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเห็นด้านอ่อนแอ ไม่อยากให้ใครรู้ว่ากำลังเหนื่อยกำลังกังวล แต่เดือนนี้ถ้าคุณเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว คุณจะหนักมาก วิธีรับมือคือ ยอมรับว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความฉลาด เลือกคนที่ไว้ใจได้สักหนึ่งคนเพื่อคุย เพื่อระบาย หรือเพื่อปรึกษา คุณจะเบาลงมาก และตัดสินใจได้ดีขึ้น ท้ายที่สุด วิธีรับมือที่ดีที่สุดของชาวราศีสิงห์ในกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือความนิ่ง ความมีสติ และความเป็นระบบ จงใช้พลังผู้นำของคุณในแบบที่สุขุม อย่ารีบ อย่าหุนหัน อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์ จัดงานเป็นขั้น จัดเงินเป็นกติกา ดูแลความรักด้วยการสื่อสาร และดูแลสุขภาพด้วยวินัย หากคุณทำได้ เดือนนี้จะไม่ใช่เดือนแห่งปัญหา แต่จะเป็นเดือนแห่งการชนะตัวเอง และเมื่อคุณชนะตัวเองได้ ดวงชะตาที่กำลังจะเปิดในเดือนถัดไป จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอน
และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของดวงชะตาผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ได้ถ่ายทอดไปตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ จะเห็นได้ชัดว่า เดือนนี้ไม่ใช่เดือนของความง่าย แต่เป็นเดือนของการตั้งหลัก การรู้ทันตัวเอง และการใช้สติเป็นเข็มทิศนำทางชีวิต การงานยังต้องอาศัยความรอบคอบและการวางตัวที่เหมาะสม การเงินต้องบริหารอย่างมีวินัย ความรักต้องใช้ความเข้าใจมากกว่าความคาดหวัง สุขภาพต้องใส่ใจทั้งกายและใจ ส่วนโชคลาภมาในรูปแบบของการรอดพ้นและโอกาสเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในความพยายาม หากชาวราศีสิงห์เลือกเดินอย่างไม่เร่งไม่ฝืนและไม่ปล่อยให้อารมณ์นำหน้าเหตุผลดวงชะตาในเดือนนี้จะไม่ทำร้ายคุณแต่จะค่อยๆหล่อหลอมให้คุณแข็งแกร่งขึ้นสง่างามขึ้นและพร้อมสำหรับจังหวะที่ดีกว่าในเดือนถัดไป สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายคลิปนี้ขอให้พลังแห่งศรัทธาความหวังและความดีที่คุณสะสมไว้ส่งผลให้ชีวิตของคุณพบทางออกในทุกปัญหา ขอให้การงานมั่นคงการเงินไม่ขาดมือความรักอบอุ่นสุขภาพแข็งแรงและจิตใจสงบมีสติในทุกการตัดสินใจขอให้สิ่งที่กำลังหนักค่อยๆเบาลงสิ่งที่กำลังรอคอยค่อยๆปรากฏและขอให้ดวงชะตาของคุณเปิดรับแต่สิ่งดีงามตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้และตลอดไป หากคำทำนายนี้มีส่วนช่วยเติมกำลังใจหรือทำให้คุณมองชีวิตชัดเจนขึ้นอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้สร้างสรรค์คำทำนายดีๆแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง การกดติดตามของคุณคือการเปิดดวงเปิดบุญและเปิดพลังดีๆให้กับตัวคุณเองและเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายถัดไปครับ